เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะส่วนอีกปัญหาหนึ่งค่ะที่ตอนนี้นะคะได้ส่งผลกระทบในวงกว้างค่ะแล้วก็ยังทำให้นะคะหลายโรงเรียนในกรุงเทพมหานครนั้นต้องสั่งปิดในการทำการเรียนการสอนนะคะเนื่องจากว่าเกรงกันว่าจะมีผู้ติดเชื้อแล้วก็ทำให้กลายเป็นการระบาดภายในโรงเรียนนั่นก็คือนะคะโรคมือเท้าปากที่วันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมกันกับกระทรวงศึกษาธิการและกรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรม บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ รณรงค์ป้องกันโรคนะคะมือเท้าปากในโรงเรียนทั่วประเทศ การจัดกิจกรรม บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ นะคะรณรงค์ป้องกันโรคมือเท้าปากในโรงเรียนทั่วประเทศวันนี้มีนักเรียนนะคะจากโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบ แห่งซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำชุดความรู้เรื่องโรคมือเท้าปากนะคะแล้วก็โปสเตอร์นะคะแผ่นพับให้ความรู้วิธีการป้องกันโรคและอุปกรณ์ป้องกันประกอบไปด้วยเจลล้างมือหน้ากากอนามัยนำเอาไปมอบนะคะให้กับทางโรงเรียนและเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ด้านนายวิทยาปุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยว่ากรมควบคุมโรคได้รายงานผู้ป่วยนะคะโรคมือเท้าปากตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมพบผู้ป่วยทุกจังหวัดรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบแปด ราย ส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี และไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิต ส่วนกรณีที่พบผู้ป่วยเป็นเด็กที่เป็นเด็กโตก็ไม่น่าจะเป็นห่วงค่ะ เนื่องจากว่าเด็กโตนั้นจะมีภูมิต้านทานมากกว่าเด็กเล็ก ในขณะที่นายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ระบุว่าขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดมาตรการในการเฝ้าระวังโรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อรับมือกับโรคมือเท้าปาก หก มาตรการค่ะโดยให้สถานศึกษาร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดอำเภอตำบลรณรงค์ให้ความรู้เรื่องโรคแก่ผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อให้เฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอย่างเข้มงวดให้สถานศึกษาประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดจัดทำคู่มือเอกสารให้กับผู้ปกครองและชี้แจงให้นักเรียนนั้นได้ทราบโดยทั่วถึงพร้อมกับให้ครูนั้นเฝ้าสังเกตเด็กนักเรียนหรือว่าตรวจสุขภาพเด็กนักเรียนทุกคนหากพบว่ามีอาการที่เข้าข่ายสงสัยก็ให้รีบแจ้งผู้ปกครองและนำไปพบแพทย์ทันที
จากเรื่องของสถานการณ์โรคมือเท้าปากนะคะวันนี้ก็มีความคืบหน้ากันออกมาค่ะขณะที่เมื่อวานนี้เองซึ่งเป็นวันแรกของการปล่อยขบวนแท็บเล็ตแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทั่วประเทศนะคะที่บางโรงเรียนค่ะก็ได้รับแล้วขณะที่บางโรงเรียนนั้นก็ยังไม่ได้รับแท็บเล็ตวันนี้เองค่ะทีมข่าวสำนักข่าว tnewstv นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนนาหลวงเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของโรงเรียนนำร่องในการใช้แท็บเล็ตมาเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการศึกษากรุงเทพมหานครเราจะไปติดตามได้จากทีมข่าวเฉพาะกิจ tnewst ค่ะ
เล็ตมาได้กี่นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ครับแล้วตอนนี้นี่ได้ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับแท็บเล็ต
ก็ได้ครูเขาก็ให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ สูตรคูณ การลบการบวกในแท็บเล็ต
ทำในแท็บเล็ตตัวเดียวเลยครับแล้วเราจำได้เยอะเปล่า
ก็จำได้
ค่ะแล้วชอบไหมที่มีแท็บเล็ต
ชอบ
คิดว่าเป็นยังไงคะที่มีแท็บเล็ตมา
สนุกค่ะสนุก
สนุก
แล้วก็สามารถแบ่งปันความรู้ให้ห้องอื่นได้โดยการคัดลอกมาแล้วก็ปริ้นค่ะ
แล้วก็ ค้นคว้าข้อมูลด้วยค่ะ ปริ้นออกมา
เสียงแห่งความดีใจและความยินดีของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม โรงเรียนนาหลวงเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร ที่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องหนึ่งในสี่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร
แท็บเล็ตเนี่ยนะครับเป็นนโยบายของกรุงเทพมหานครที่จะทดลองคิดดูว่านักเรียนในชั้นประถมปีที่สี่เนี่ยนะครับถ้าได้เรียน ด้วยกระบวนการนี้คือใช้แท็บเล็ตเนี่ยนะครับจะสามารถ เรียนได้มากน้อยแค่ไหนทางกรุงเทพมหานครก็ได้คัดเลือกให้ โรงเรียนนาหลวงเนี่ยเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ ได้รับการ จัดการเรียนการสอนโดยใช้แท็บเล็ตเนี่ยนะครับเป็น หนึ่งโรงเรียนในสี่โรงเรียนนะครับโครงการนี้เป็นโครงการใหม่เพราะฉะนั้นครูกับเด็กเนี่ยก็คงจะมีการศึกษาควบคู่กันไปนะครับขณะนี้คุณครูของเราก็ได้รับการสนับสนุนทางด้านโปรแกรมนะครับทางด้านในเรื่องของ หลักสูตรนะครับในด้านของแผนนะครับซึ่งจะต้องมาทำลงในในแท็บเล็ตนะครับทำลงใน สื่อต่างๆพวกนี้เพื่อที่จะนำมาสู่การเรียนการสอน ให้กับนักเรียนเนี่ยเราก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่และขณะนี้ก็ยังสอนไปก็จะครบทุกกลุ่มสาระแล้วนะครับ
แท็บเล็ตที่ใช้ในการเรียนการสอนของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม นั้น จะมีการนำโปรแกรมต่างๆมาลงไว้ที่เครื่องแท็บเล็ต มีทั้งวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ทั้งนี้โรงเรียนได้เริ่มการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา และในการเรียนการสอนนั้น หากนักเรียนไม่เข้าไปในเนื้อหาที่ครูสอนอยู่ ก็จะมีการแสดงผลที่หน้าจอแท็บเล็ตของครูผู้สอนด้วย
พอเราได้รับเรื่องมาว่าเราเป็นห้องอัจฉริยะครูผู้สอนทุกคนจะต้องเตรียมการการสอนโดยการทำเป็น PowerPoint เพื่อจะสอนเด็กวิธีการดูที่เด็กการเรียนการสอนเด็กจะสามารถโน้ตลงไปใน ในหน้าแท็บเล็ตได้เลยคือเมื่อเมื่อเด็กโน้ตลงไปว่าเขาไม่สงสัยเออเขาสงสัยหน้าไหนหรือเข้าใจหน้าไหนเขาจะสามารถบันทึกลงไปได้เลยโดยที่เราจะเช็คหลังเลิกเรียนคือเราจะเช็คว่าเด็กคนไหนสงสัยเรื่องอะไรหรือหน้าไหนเราก็จะเอามา ทบทวนอีกทีหนึ่งในคาบเรียนถัดไป
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนำร่องของโรงเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขตกรุงเทพมหานคร ที่มีโอกาสได้รับแท็บเล็ตไว้ใช้ในการเรียนการสอน แต่ก็ยังมีโรงเรียนในเขตความรับผิดชอบของภาครัฐอีกหลายโรงเรียน ที่ยังรอคอยอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย ที่เรียกว่าแท็บเล็ต ทีมข่าวเฉพาะกิจ สำนักข่าว tnews รายงาน
ค่ะจากกรณีของแท็บเล็ตนะคะเรามาต่อกันที่ปัญหาเศรษฐกิจค่ะในบ้านเราที่หลายฝ่ายกำลังกังวลเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกานะคะในกรณีที่เฟดนั้นมีแผนนะคะที่จะถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะซึ่งทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมรับกับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจแล้วค่ะว่าถ้าหากธนาคารกลางสหรัฐนั้นเลิกกระตุ้นเศรษฐกิจจริง นายทรงธรรมปิ่นโตผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจมหภาคฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงกรณีของนายเบนเบอร์เนแคน ขออภัยนะคะเบอร์แนนคีนะคะประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดระบุว่ามีแผนที่จะถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดซึ่งยังประเมินไม่ได้ว่าถ้าหากมีการถอนจริงจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยมากน้อยเพียงใดขณะนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ภาคสนามเพื่อสำรวจข้อมูลกับผู้ประกอบการแล้วว่าได้รับผลกระทบอย่างไรรวมไปถึงทำความเข้าใจกับแนวทางในการดำเนินนโยบายการเงินการกำหนดอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อและประเด็นเศรษฐกิจต่างๆในระดับมหภาคให้กับผู้ประกอบการได้เข้าใจถึงบทบาทการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่มเติมอีกด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาต่อกับเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีและกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก